ติดตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องวงจรปิด
ไส้กรอกค่ะ
อันนี้ก็คือ Advanced ได้
ค่ะ
นะฮะคุณก็สามารถที่จะไปเชื่อมต่อ
มีเผ็ดมีไม่เผ็ด
connection ได้เลยครับกับเจ้าระบบของไอ
แท่งใหญ่
โอ ที
ๆเลยค่ะ
นะฮะนอกเหนือจากนี้ด้วยถ้าพูดถึงครับในรูปแบบของระบบเกษตรกรเนาะเกษตรกรเนี่ยแน่นอนว่านะฮะในเรื่องของการทำไร่ทำสวนเนี่ย
ค่ะ
โทษค่ะ
นะครับเขามีพื้นที่กว้างใหญ่
ค่ะ
ไม่มีแบบมาแบบกี่ตารางเมตรหรอกครับ
กำลังย่างร้อน
นะฮะมาปลูกผักเอยอะไรเอยไม่กี่ตารางวา
ๆเลยค่ะนี่ไง
ค่ะ
พื้นที่ใหญ่ทำยังไงแน่นอนครับว่าต้องทำเองเนาะทำเองไม่พอบางทีเราไปจ้างบุคลากรไปจ้างคนเข้ามาจ้างคนสวนนู่นนี่นั่นอีกนะฮะบางที
ค่ะ
เพิ่มต้นทุนไปอีก
ถ้า ถูกต้องเจอคนดีก็ดีไป
ก็อืม
ค่ะ
เจอคนไม่ดีครับโอ้พี่ผมรดน้ำแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยนะฮะก็ใช่ไหมฮะอาจจะมีปัญหาได้นะครับแล้วก็บางทีเนี่ยถ้ามีปัญหาปุ๊บขาดแรงงานเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับก็ต้องเดือดร้อนอีก
อือ
ค่ะ
นะฮะเจ้าของก็ต้องไปดูแลอีกอะไรอีกนะครับซึ่งเจ้าระบบนี้เนี่ย ไอ โอ ที เนี่ยก็สามารถไปลิงก์ไปเชื่อมต่อได้นะครับในการสั่งงานด้วยไม่ว่าจะเป็นกดปั๊บนะครับตั้งเวลา
ไส้กรอกค่ะ
เปิดปิดน้ำเลยได้นะฮะไปเชื่อมต่อครับเปิดปิดน้ำได้มีสวนเยอะๆเลยกี่ลงกี่ไร่ก็ว่ากันไปวางระบบ
นี่ไปตั้งเลย
เอาเผ็ด
กันไปเขาก็จะ
สองไม
ระบบก็จะทำการสั่งการให้แบบเปิดน้ำอัตโนมัติ
้ ค่ะ
อืม
นี่แบบนี้เป็นต้นนะฮะหรืออาจจะไปต่อยอดเชื่อมต่อในเรื่องของอ่าระบบการพ่น
เอาร้อน ๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะฮะฉีดยาฆ่าแมลงแบบนี้ก็ได้
นี่ สองไม้
นี่
นะเห็นไหมฮะอันนี้ก็สะดวกสบายเลยแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ค่ะ สองไม้
ค่ะ
บางทีถ้าเราถ้าฉีดยาฆ่าแมลงเองอะไรเองเนี่ยมันก็จะเสี่ยงเนาะ
ใหญ่ๆ
อ่ะบางทีโดนอ่ะมันมีละออง
อืม โดนผิวหนังเอยเข้าหูเข้าตาเอยมีปัญหาอะไรแบบนี้เราก็สามารถจะจะนำเจ้าระบบนี้แหละนะครับมาทำการใช้งานแล้วก็นะฮะสามารถกดใช้งานได้ผ่านเจ้าโทรศัพท์มือถือเท่านั้นเองนะฮะแต่คุณจะต้องมีอุปกรณ์นะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆปั๊บเอ๊ะคุณมีแค่โทรศัพท์อย่างเดียวนะฮะเท่านั้น